ไม่ค่อยได้วิ่งแต่ cardio และโยคะวันละหนึ่งชั่วโมงแทนได้ไหมครับ เวลาการดูแลสมดุลในการใช้ร่างกายเนี่ยมันไม่ต่างจากรถยนต์ อย่างรถยนต์อย่างเงี้ยถ้ารถยนต์พูดถึงเครื่องยนต์ ถ้าเครื่องยนต์มันไม่มีน้ำมันเครื่อง เครื่องร้อนพังเครื่องฝืดเละเทะ ถ้าล้อลูกปืนแตกไม่มีจาระบีอ้าวพัง ใช่ไหมวิ่งไม่ได้ อันนั้นนะคือการหล่อลื่น การหล่อลื่นมันก็เปรียบเทียบกับความยืดหยุ่นของร่างกาย ฉะนั้นร่างกายก็ต้องมีความยืดหยุ่นนั่นคือการ stretching ไม่ว่าจะเป็นการยืดเหยียดธรรมดาปกติ หรือจะโยคะก็ได้แล้วแต่ครับ ฉะนั้นอันนี้คือ part แรกที่คุณต้องมี นอกจากนี้เนี่ยในรถยนต์มันก็ต้องมีการเสริมช่วงล่างให้มันแน่นแข็งแรง มีการชนมีอะไรต่างๆ อีพวกกลุ่มนี้มันก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ฉะนั้นคุณต้องมีการเสริมกล้ามเนื้อด้วย ต่อให้คุณมีการหล่อเลื่อนดีๆเครื่องแม่งแรงชิบหายเลยขับขับไปปุ๊บไอ้เหี้ยรถแม่งหักกลางคันตกหลุมนิดนึงอ้าวเหี้ยรถพังละมีไว้ทำไมเนี่ยรถสวยๆใช่ไหมฉะนั้นความแข็งแรงก็ต้องมีนั่นคือการกล้ามเนื้อคุณก็ต้องเสริมเรื่องของการเสริม strength คือการ weight training ด้วยมีให้ความสำคัญกับมันด้วย ยิ่งอายุ สามสิบ ขึ้นไปกล้ามเนื้อคุณจะยิ่งสลาย แล้วเราจะสังเกตได้ว่าคนแก่คนเฒ่าเนี่ยอย่างล่าสุดแม่ผม ไปยกของมา มือที่ยกเนี่ยเล่นมือถืองอแขน พอยกของมาเสร็จปุ๊บกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยมีแล้ว ฉะนั้นมันจะไปเป็นภาระที่กับพวกเส้นเอ็นอะไรต่างๆ พอยกของหนักมาปุ๊บเส้นช้ำ ข้อช้ำ เกิดการอั้นเกร็งเกิดการอักเสบปวดแขนครับนอนไม่ได้เลย ต้องไปฉีดยาอย่างเนี้ยเห็นไหมฉะนั้นนะให้ความสำคัญกับกล้ามเนื้อ เพราะถ้าเกิดกล้ามเนื้อคุณไม่ดีมันจะไปรั้งทำให้คุณปวดตัวทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดีเดี๋ยวก็มีอาการอะไรต่างๆ ปลายประสงค์ปลายประสาทอะไรมาอีก อ่า เสริม strength แล้ว คราวนี้มันต้องมีการเสริม endurance ด้วย endurance คือความทนทาน ความทนทานก็เหมือนกับการที่รถแม่งขับไปได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ย อย่างบางคันอย่างเงี้ย โอ้ยขับไปรถเก่ารถห้างนะขับไปได้มันครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงโอ้ยรถเครื่องร้อนแล้วต้องหยุดพักเห็นไหมเสียเวลาไม่ต่อเนื่อง แต่บางคันเนี่ยรถแม่งขับไปได้โอ้สองชั่วโมงสามชั่วโมงเอ้ยยังดีอยู่พักทีหนึ่งใช่ไหมนั่นคือการ endurance หรือความทนทาน มันคือการทำงานของการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ ซึ่งถ้าเกิดร่างกายก็เปรียบกับการทำงานของหัวใจและปอด นั่นก็คือการ cardio นั่นเอง cardio หรือ cardiovascular มันคือการใช้หัวใจ เวลาการใช้หัวใจจะมาควบคู่กับการใช้ปอด เห็นไหมพอหัวใจเต้นแรงขึ้นเลือดสูบฉีด มีการสันดาปก็ต้องเอาออกซิเจนเข้ามามากขึ้นก็ ฉะนั้นต่อให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีการยืดหยุ่น แต่มันทำงานไม่ได้อะทำงานนิดนึงแม่งเหนื่อยอะก็ไร้ค่าถูกป่ะ ฉะนั้น cardio ก็ต้องจำเป็นฉะนั้นเนี่ยสามประสานการ stretching คือการโยคะยืดเหยียดเพื่อเสริมความยืดหยุ่น เสริมความ flexible ในร่างกายอ่ะจำเป็น การเสริม strength เสริมกล้ามเนื้ออ้าวจำเป็น การเสริมความทนทาน endurance คือการ cardio อ้าวจำเป็น คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจะไป point ไหน อย่างคนที่แบบสายเล่นกล้ามใช่ไหมเขาก็จะเสริม strength แต่เขาก็ยังไม่พ้นการ cardio แต่เขาก็จะ cardio เบาๆใช่ไหมในการเดิน มีการยืดเหยียดเป็นประจำทั้งก่อนและหลังออกกำลังกายอ่ะเห็นไหม หรืออย่างสายคนที่แบบเป็นสายวิ่งอย่างเงี้ยสายวิ่งอ่ะก็เน้น cardio หน่อย cardio กับการ stretching ต้องมาควบคู่กัน มีการเสริม strength สัปดาห์ละครั้งหนึ่งสองครั้งบ้าง อาจจะไม่บ่อยไม่เน้น แต่เขาเน้น cardio เพื่อให้วิ่งวิ่งเพื่อเพื่อเพื่อความทนทานความเป็นเลิศของเขา ถ้าเกิดสายสมดุลเนี่ยสายดูแล shape ร่างกายให้ดีก็จะเน้นโยคะใช่ไหมแต่คุณก็อย่าลืมเนี่ยเสริม strength ด้วยแล้วไป cardio บ้าง นี่คือการใช้มันให้สมดุลครับ ไม่ใช่ไปมิติใดมิติหนึ่ง ไม่งั้นมันก็จะขาดตกบกพร่องไปแล้วเราก็ใช้ร่างกายนี้ได้ไม่อย่างสมบูรณ์ แล้วคนที่หงุดหงิดกับการ ถ้าเกิดเปรียบร่างกายเป็นรถอะถ้าเกิดรถแม่งขับไปกระตุกกระตุกอะใครหงุดหงิด รถหงุดหงิดไหมรถไม่หงุดหงิดหรอก รถมันถูกขับ คนที่หงุดหงิดคือใคร อีกคนขับรถ อีกคนขับรถนี่คือใคร จิต กายคือคนถูกขับ จิตคือคนขับกาย ถูกไหมจิตหงุดหงิดเพราะจิตหงุดหงิดแม่งไปทำให้มีความเฉโคบ้าบอคอแตกสุดท้ายก็นำพากายไปทำให้เรื่องบ้าๆบอๆตามมาอีกโอ๊ยปวดตึงแล้วกูขี้เกียจทำแล้วขี้เกียจออกกำลังกายแล้วโอ๊ยเหนื่อยล้าเหลือเกินกูแดกอะไรก็ได้ละเห็นนะพอจิตมันไม่สมดุลแม่งก็พาเอากายไปทำให้เรื่องบ้าๆบอๆพอกายยังไม่สมดุลก็ยิ่งสะท้อนให้จิตอีกเห็นไหมมันก็ต้องสมดุลอีกทั้งทั้งกายและจิตทุกอย่างมีสมดุลหมดครับฉะนั้นอย่าไปเน้นที่ด้านใดด้านหนึ่งอย่างเดียวนะ